ห่อหมกปลาซิวอันนี้แกงกันนี่ อู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้น้ำเกลือ พอนี้พอแล้ว พริกแกงอยู่นี่ เอาน้ำใส่หน่อย เติมน้ำหน่อยนึง นี่จะห่อหมกปลาซิว พริกแกง ให้คนคนคนจ้ะ จะเอาเออ เอาเครื่องปรุงมาเลย ซูเอาชูอ่ะ ปลาซิว คนคนคน นี่ เอากีตู้ใส่ไปเลยคนไปเลย เดี๋ยวเติมน้ำอีกนิดนึง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหน่อย ไป ปลาซิวใส่เลย นี่ซอสเขียวอีนี่บ่ เนาะปลาซิวใส่เลยครับ ใครเคยกินปลาซิวบ้างที่ว่าเขาห้องว่าปลาซิวหัวแง่นหัวแง่นนั่นน่ะ หัวบางแง่นมันยังอยู่ได้บางแง่นขึ้นบนฟ้ากะ ห้องว่าปลาซิวหัวแง่นนี่เด้อ เปลี่ยนตั้งชื่อเนาะ ไปเลย ตักยากตักเย็นเนาะ อยู่ในห้วยก็ยังยากตักในหม้อก็ยังยากอยู่บ่ ตกน้ำนองป่าก็ขึ้นห้วยลง
เออกินได้ตลอด
ตกน้ำนองป่าก็ขึ้นห้วยลงห้วยเนาะ
ถ้าผู้ใดบ่มีความสามารถหากินก็บ่ได้กินหรอก
อาจจะมือเรา
เออ
ก็หาเอาเองกา
บ่มีความสามารถหาบ่ได้ก็บ่ได้กินซื้อเขาอย่างเดียวนั่นแหล้ว
ซื้อกะ
แม่นบ่
อืมอันนี้เขาฮื้อมา
อืม
คนฮักก็มีคนจ้างก็มี
คนนี้เขาดีเขาก็เฮ้อบ่ต้องขอยากเลยพึ่งพาอาศัยกันเราต้องเฮือกัน
อืม เอาเอาเข้าครัว เอาเข้าเข้าครัว เออนี่ เนาะ ใส่หน่อยก่อนเนาะ เรียกคำหอมนะครับ ปรุงเลยมีผักตู่ มีข้าวคั่ว ซอสเขียวเนาะเอาเสียบเสียบไปได้เลยเสียบเลย โอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ ลงมือทำกันเลย น้ำมันหยอกนิดนึง กลางเลย นี่ก็เอา ปลาซิวใส่เลย สูตรใหม่เราเคยเผยเคล็ดลับไหนกับเตี้ย
สูตรใหม่พี่น้อง คนพบ
สูตรใหม่
ล่าสุด
เดี๋ยวต้องเอาฝามาปิดเลย ฝามาปิดเลย ให้มันแห้งหยดน้ำนิดนึงไม่ต้องใส่น้ำหนักเนาะ ปิดฝาได้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อันนี้แน่มันไม่ใช่ทะลุไปตองกันนะ ปิดฝา โอ้บาย เออ จะมีเสียงดังต๊บแต๊บต๊บแต๊บต๊บแต๊บเนาะไม่ต้องตกใจ
อืมหอม
ไม่ต้องตกใจ ต้องกี่นาทีเราก็จะได้กินแล้ว เพราะว่าห่อหมกปลาซิวต้มน้ำลงไปเนาะ โอ้ ว้าว
หอม เนี่ย
หอมจังเลยหอมจังเลยกระทะเอ๋ยเนี่ยเออข้าได้อิ่มได้เต็มยังมาหอมแต่ว่าขอบคุณเจ๊นักเออ เปิดดูซิเปิดดูซิเป็นไงบ้างเปิดดูพอเปิดพอ เปิดพอเปิดพอ จะได้พัง
ยังบ่สุกเทีย
ก็ยังมาสู้ขนาดเปิดพอไปได้เอาปิด
เออเพราะ อีกพักหนึ่ง อีกจะเข้าจะสุกแล้ว ไม่เอาแบบง่ายๆสบายๆหอมแซ่บคือเก่าอืม อันนั้นก็สูเดียวก็ได้แกะหมูออกมาก็คือกันกับอันนี้แหละครับพ่อพี่น้องเอ้ย
อืมกดไว้กดไว้มันจะได้หอมกดฝาหม้อไว้
อืม ได้ไง <laughs> มันจะได้หอม
เลยเปิดเลยเปิดเลย เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลย โอ้โห
โอ้ว้าว
เอาไปตองเลย โอ้กำไม้กำไม้ กำไม้แข็งแรงแข็งแรง ซ้อนนี้ที่ มา เปิดมานี่
โอ้ หอม โอ้ยเป็นแต่แซ่บแต่พี่น้องเอ้ย
ห่อหมกปลาซิว
อืม
เรียบร้อย อ่ะครับน้องเกดเลย น้องเกดน้องเกด
มือพี่น้อง หมก อาหารเช้าครับ
น่ากินมาก
อืมเป็นแต่แซ่บพี่ยังไงพี่น้องเอ้ย